สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้นึงสิพามาเฮ็ดอัน ต้มไก่นะจ้ะ ต้มไก่นึงแต่ว่านึงสิ ใส่วุ้นเส้นลงไปนำแหม นึงบ่มีเห็ดใส่ จะกินวุ้นเส้น นี่ไก่เนาะจ้ะนึงก็ได้สับเฮ็ดความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว เอ่อน้ำนึงก็ร้อนแล้วเนาะจ้ะนึงใส่ กระเทียมแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะ แล้วก็มะขามลงไป แล้วก็รากผักชีเนาะ อันนึงสิแกงนึงผัดบ่มีผักอีตู อันนึงก็สิใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะ ถ้าเครื่องหอมแป๊บนึง นึงก็ใส่พริกลงด้วยไปน้ำเนาะจ้ะหน่วยนึง เอ่อเพราะว่าลูกชายนึงกินน้ำ บ่กินเผ็ด มันหม้อฮ้อนแล้วเนาะจ้ะเครื่องหอมแล้วนึงก็สิใส่ไก่ลงไปเลย ตักฟองมันออกนำ บ่ตักก็ได้เด้อจ้ะไผก็บ่อยากตัก แต่ว่านึงตักฟองมันออก นึงสิใส่ผงปรุงรสเลยนะจ๊ะ แค่นี้ล่ะ เกลือก็ผงปรุงรสนั่นล่ะ นี่ใส่ มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ แล้วก็รากผักหอม โคนผักหอมเนาะจ้ะลงไปก่อน เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะ ปกติเพิ่นต้มก็ต้มไก่ใส่เห็ดไปจั่งซั้นเนาะคันว่าต้ม คันว่าแกงจั่งใส่วุ้นเส้นใส่นี่แต่ว่า บ่มีเห็ด มันอยากกินวุ้นเส้นนำก็เลย ต้ม แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปโลด แซ่บๆอยู่เด้อล่ะจ้ะ ซดน้ำมันร้อน เป่ามันเย็นก่อนไหมล่ะสิลวก <laughs> ตอนสุดท้ายนึงก็ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะจ๊ะ วุ้นเส้น เดี๋ยวค่ะวุ้นเส้นเฮานี่ก็พอละ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป กินนึงก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนำ น้ำปลาเบิด แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นึงเด้อเด้อจ้า ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยจ้า